นายจตุพรพรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ระบุว่าการปรับครม.เศรษฐา 1/1 สะท้อนถึงไม่มีเกียรติภูมิไม่เห็นหัวใครไม่ร่วมทุกข์สุขกับคนที่เอาชีวิตเข้าแลกล้วนเป็นสิ่งเก่าที่เกิดขึ้นมายาวนานแล้วของพรรคตระกูลไทยรักไทยจนถึงเพื่อไทยซึ่งกรณีเช่นนี้เคยสังเวยนายยงยุทธวิชัยดิษฐ์ต้องถูกปลดออกจากหัวหน้าพรรครองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยและสสกระทั่งมาถึงครั้งนี้ยังเกิดขึ้นอีกในการปรับครม.ของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีด้วยการเขี่ยทิ้งนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วอดีตหัวหน้าพรรคช่วงหาเสียงเลือกตั้งปี 2566 พ้นไปจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอย่างไม่อีนังค้างขอบนายแพทย์ชลน่านช่วงเป็นสสสื่อมวลชนยกย่องให้เป็นสสน้ำดีศรีสภารวมต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตยกับคนเสื้อแดง เมื่อได้เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนำพรรคเลือกตั้งแล้วตบัดสัตว์ไปร่วมตั้งรัฐบาลกับพรรครวมไทยสร้างชาติและพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นฝ่ายยึดอำนาจเมื่อปี 2557 จนต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกจากหัวหน้าพรรคนายจตุพรระบุถึงกรณีนายปานปรีย์ พหิทธานุกรลาออกจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็ไม่แตกต่างจากนายแพทย์ชลน่านและได้แสดงถึงคนมีอำนาจอยู่เบื้องหลังรัฐบาลไม่สามารถสั่งคนมีเกียรติภูมิให้ขึ้นเขาลงห้วยได้ทุกคนโดยอย่างน้อยก่อนหน้านี้มีพันเอกดร.อภิวรรณวิริยะชัยสสเพื่อไทยที่ไม่อีนังขังขอบกับตำแหน่งแห่งหนที่เจ้าของพรรคนึกอยากให้ก็ให้อยากใช้ก็ใช้และต้องการทิ้งก็ทิ้งดูเสมือนจะชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ตลอดกาลส่วนการจัดครม.ยึด3หลักให้ตำแหน่งรัฐมนตรีคือกลุ่มทุนอยู่เบื้องหลังคนในสังกัดเจ้าของพรรคและสุดท้ายเป็นนักการเมืองดังนั้นเมื่อนักการเมืองได้รัฐมนตรีแล้วย่อมถูกลงทัณฑ์ก่อเป็นอันดับแรกเสมอ โดยนายแพทย์ชลน่านถูกเขี่ยทิ้งอย่างสิ้นเยื่อใยเป็นตัวอย่างล่าสุดกับการแสดงอำนาจเอาแต่ใจตัวเองซึ่งอาจจะเกิดแรงเหวี่ยงขึ้นมาตามลำดับถัดจากนี้ไป แม้ดูเหมือนมั่นใจการปรับครม.แล้วจะอยู่นาน แต่ความจริงคือบั้นปลายอีกทั้งการมีข่าวจะนำพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงกลาโหมมีนายกรัฐมนตรีควบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเป็นการสร้างดีลใหม่ไปจากดีลให้กลับบ้าน กับถอยหลบไปอีกทั้งนายสุทินคลังแสงยังอยู่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั่นเท่ากับเป็นความประสงค์ของทหาร เป็นความต้องการของแม่ทัพนายกองในกองทัพที่ให้อยู่เพราะนายสุทินไม่ใช่คนขัดใจทหารแม้ไม่รู้ในกิจการกองทัพแต่ก็ไม่อวดรู้โดยมีหน้าที่อธิบายทหารให้ประชาชนเข้าใจจึงเป็นการลงตัวในอำนาจและไม่ได้โชคร้ายอย่างนายแพทย์ชลน่าน ส่วนรัฐมนตรีใหม่ชื่อจิราพรสินธุไพรนั้นเป็นคนเปลืองตัวไม่แตกต่างจากนายแพทย์ชลน่าน เพราะอภิปรายเหมืองทองอัคราสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกรัฐมนตรีจึงได้เป็นรัฐมนตรีรอบสองดังนั้นอำนาจและความต้องการจึงหาหลักอะไรไม่ได้เมื่อเป็นความต้องการของเจ้าของพรรคที่ไม่มีมาตรฐาน ส่วนการที่นายพุทธิพงษ์ปุณกันพรรคภูมิใจไทยค้านดิจิทัลวอลเล็ตแม้สะท้อนความไม่พอใจของพรรคเพื่อไทยแบบ2มาตรฐานแต่ขณะที่นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะจากพรรคพลังประชารัฐก็ยื่นให้ปปช.ตรวจสอบการแจกเงินดิจิทัลกลับไปถูกต่อว่าส่วนนายพุทธิพงศ์ถูกรุมตอบโต้ นายจตุพรบอกอีกว่าประเทศเรากำลังจะเจอคนมีปัญหาทางจิตที่พกความคับแค้นทุกเรื่องราวมาทำให้บ้านเมืองเสียหายทำกระบวนการยุติธรรมพังขัดพระบรมราชโองการกระทบสถาบันพระมหากษัตริย์การเมืองตกต่ำด้วยการตบัดสัตว์และใช้ดิจิทัลวอลเล็ตมาทำลายเศรษฐกิจ ภายใต้หลักความเลวร้ายทั้ง4ด้านนี้จึงทำให้ผู้มีอำนาจเบื้องหลังเข้าข่ายมีอารมณ์ปกติหรือไม่หรือวิปริตแปรปรวนพกความคับแค้นอยู่ในใจต้องไปตรวจสุขภาพจิต ส่วนการยุบพรรคก้าวไกลนั้นนายจตุพรกล่าวว่าต้องจับตาว่าศาลรัฐธรรมนูญจะขยายเวลาให้อีกได้หรือไม่ถ้าไม่ได้ก็อนุมานได้ว่าคงนำไปสู่การยุบพรรคก่อนวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ซึ่งเป็นวันที่อัยการนัดทักษิณชินวัตรฟังคำสั่งคดีมาตรา 112 และจะเป็นแรงเหวี่ยงทางการเมืองอีกเช่นกัน